สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มา ต่อคลิปให้นะครับสำหรับ ก่อนหน้านี้มีที่คลิปที่ผมเปลี่ยน control มือไปนะครับ แล้วก็ อาจารย์ส่งได้ถามทิ้งท้ายไว้นะ จริงๆอาจารย์ส่งแกก็มีประสบการณ์นั่นแหละ แต่แก ชอบชงคำถาม <laughs> แกอยากรู้ แกอยากคือเป็นคนแบบ เป็นคนที่เปิดอยู่เสมอ คือเรียนรู้อยู่เสมอว่าแกอยากฟัง คำตอบของหลายๆคนนะ ว่าแต่ละคนจะมีความคิดแบบไหนแบบไหน แกก็เป็นคนเปิดนะครับ รับฟังความคิดของทุกๆคน ทั้งๆที่ อาจารย์ส่งแกก็มีความรู้นะครับ ผมก็ได้ความรู้จากการทำรถทำอะไรเนี่ย ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่าง <laughs> คือทุกอย่างก็คือมาประยุกต์ใช้เอานะครับ ก็คือคลิปที่ถามไว้ก็คือถ้าเรามีแมคโคร ซื้อแมคโครมาสักคันหนึ่งนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ว่าอันดับแรกต้องทำอะไรนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนคือว่าตอนเนี้ย จะว่าหลายๆคนอาจจะมองว่า ตลาดรถแมคโครมันราคาถูกลงมันแย่หรือเปล่านะครับ แต่ผมกลับมองไปอีกด้านพลิกไปอีกด้านหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็น เรียกว่าอะไรเป็นโอกาสทองของ คนที่ทุนน้อยนะครับ อย่างพวกผมเนี่ยมาจาก คนขับรถนะครับ มาจากการขับรถเป็นคนขับรถมาก่อน คือมาจากศูนย์แหละ มาจากศูนย์พูดง่ายๆ เริ่มต้นจากศูนย์นะครับ ดิ้นรนจากการขับรถ สะสมเงินดิ้นรนเพื่อจะเอาเงินไปซื้อรถนะครับ อย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นโอกาสดีนะครับ เพราะว่าราคารถช่วงนี้ก็ลงมานิดนึงนะครับ เป็นบางรุ่นนะครับ อย่างย้อนไปสัก3 ปี 4 ปีที่แล้ว จะหาแมคโครสักคันหนึ่งเนี่ยขนาด 120 เนี่ยนะครับ ต้องใช้งบประมาณขั้นต่ำเลยนะครับ 490,000 500,000 ขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นที่นะครับ ถ้าสภาพแบบว่า ยังพอขยับดุกดิกทำงานได้ <laughs> แต่ก็ยังเอามาลุ้นอยู่ว่าจะต้องทำอะไรไปบ้างนะครับ สำหรับตอนนี้ถ้าเกิดขยับดุกดิกทำงานได้เนี่ย 300,000 กว่าๆก็เริ่มหาได้ แต่ว่าก็ต้องดู สภาพกันนิดนึงนะครับว่า ภายในเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องเสี่ยงนิดนึงนะครับ แต่ถ้ามีความรู้แล้ว ก็จะ ตัดโอกาสเสี่ยงเป็นข้อๆลงไปนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ถ้าใครซื้ออย่าง ถ้าคนที่จะซื้อรถรุ่น ราคาประมาณนี้นะครับ 300,000 500,000 ไม่เกิน 6-7 แสน 800,000 ขึ้นเนี่ยประมาณนี้ 300,000 ขึ้นนะครับ ต้องมีความรู้นะครับ เรื่อง กำลังรถ test รถ test ปั๊ม นะครับว่า เป็นอะไรบ้างผมว่าเชื่อว่าถ้าคนจะเล่นรถนะครับพื้นฐานมีอยู่แล้วตรงนี้นะครับทีนี้เราจะข้ามไปเลยเราจะข้ามไปตรงที่ว่าได้รถมาแล้ว อย่างได้รถมาแล้วเนี่ย สิ่งแรกนะครับที่เราจะเจอ เวลา อย่างรถที่เราไปซื้อเนี่ย แต่ละที่เนี่ยเขาจะ คือขายตามสภาพขายตามสภาพคือรถน่ะมันต้องขยับได้แหละมันต้องลองได้ตักได้อะไรได้เราถึงจะเอาถูกไหมถ้ามันมันขยับไม่ได้เลยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันอาจจะว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าขยับได้เราต้องไปลองแหละอย่างน้อยชั่วโมง2ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องได้ลองได้ขยับดุกดิกอะไรมัน <laughs> ถ้าครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดเขาใจดีเขาอาจจะให้ลองลองไปเลยเต็มที่ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาอาจจะ ห่วงนิดนึงนะเป็นแล้วแต่แล้วก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับถ้า ได้ลองยังคือทั่วไปคือได้ลองแหละ แต่ว่าบางคนเนี่ยลองแล้วรถอาจจะยังไม่ร้อนนะครับคือรถเก่าญี่ปุ่นเนี่ยบอกก่อนร้อนร้อนทุกคัน <laughs> เท่าที่ผม จากการขับรถมานะครับ รุ่น3รุ่น5นะครับโคมัสุนะครับ โกเบมาร์คทูมาร์คที ฮิตาชิร้อนทุกคันถ้าเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับต้องร้อนอันดับแรกต้องเจอ ปัญหาก็คือเวลาคุณไปลองรถใครเขาจะให้ คุณลองจนมันร้อน <laughs> 2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ใครคุณจะมีอะไรตักคุณก็ตักอยู่กับที่นะครับยกบางที่เนี่ยมีแค่ให้ลอง ขยับลมเอาแค่นั้นเองไม่ได้ตักดินนะครับ อันเนี้ยก็คือ ความเสี่ยงข้อที่1ที่เราต้องรับมานะครับ แล้วก็ถ้าเราเอามาแล้วเอา <laughs> ถ้าตัดไปตรงนี้ถ้าเราได้เอารถมาแล้วนะครับ อันดับแรกที่เราต้องไปดูนะครับก็คือพัดลมใบพัดลมว่าเปลี่ยนมาหรือยังนะครับ ใบพัดลมเนี่ยว่าเปลี่ยนมาหรือยังนะครับ มันต้องร้อนแน่นอนนะครับถ้ายัง ก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับใบพัดลมนะครับ จาก Mark Two Mark Three เนี่ยใบมันจะน้อยนะครับเป็นใบพัดลมใบพัดลมแต่งก็จะเป็น11ใบ12ใบตอนนี้นะครับอาจจะหาซื้อได้นะครับอันดับแรกที่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า1ลมของท่านก็จะแรงขึ้นนะครับสายพานให้ตึงอยู่ตลอดนะครับถ้าหย่อน ก็ไม่แรงนะครับลมของท่านแรงขึ้นพอลมแรงขึ้นประโยชน์ที่จะได้ก็จะมี ความร้อน อาจจะลดลงหรืออาจจะเรียกว่าอะไรคงที่มากขึ้นนะครับไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ไม่ขึ้นเยอะจนเกินไปอันดับหนึ่งนะครับใบพัดลมนะครับไปเปลี่ยน นะครับอันดับสองวาล์วน้ำดูว่ามีไหมนะครับวาล์วน้ำมีหรือเปล่า นะครับที่สำคัญนะครับสองอย่างนี้นะครับ ที่จะต้องทำก่อนเลยนะครับ ใบพัดลมกับวาล์วน้ำนะครับวาล์วน้ำเนี่ย ถ้าเป็นส่วนมากอ่ะมันจะหมดอายุนะครับวาล์วน้ำอาจจะหมดอายุนะครับ แต่ถ้าเป็นรถเก่าญี่ปุ่นเนี่ยเก่าญี่ปุ่นแบบแท้ๆเลยรถ7-8 พันชั่วโมงหรือหมื่นชั่วโมงก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับแต่ก็เปิดดูก็ควรจะเปิดดูนะครับใบพัดลมวาล์วน้ำนะครับ อันเนี้ยคือ เราสามารถทำงานไปก่อนได้คือพอเราได้รถมาปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไปทำงานเนี่ยเราจะรู้เลยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็ค น้ำมันโซล่าเอ้ยน้ำมันโซล่าก็เปลี่ยนกรองนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกนะครับถ้า คุณอาจโชคดีได้รถที่เจ้าของเขาดูแลดีหน่อยเขาอาจจะถ่ายน้ำมันมาก็เอ้ยผมเพิ่งถ่ายคุณก็เนี่ยใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนกรองคุณก็เปลี่ยนกรองก่อนนะครับใช้ไปก่อนได้อย่างเงี้ยเราก็โชคดีนะครับแต่ถ้าแบบว่าเราไม่รู้ประวัติหรือน้ำมันมันเริ่มแดงเริ่มแบบสีเป็นชาแล้วก็ควรถ่ายนะครับเริ่มต้นใหม่ที่เราหมดก็จะดีน้ำมันตัวเดินนะครับน้ำมันเฟืองนะครับ น้ำมันเฟืองตัวเดินนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองตัวเดินน้ำมันเฟืองสวิง เฟืองสวิงก็ถ่ายได้นะครับ ถ้าถ่ายหมดเลยเริ่มต้นที่เรามันก็จะจำได้ง่ายนะครับ ง่ายในการจดจำ <laughs> แล้วก็ ถ่าย เช็คมาหมดแล้วนะครับน้ำมันเครื่องตัวเดินสวิง น้ำมันเครื่องตัวเดินสวิงไฮดรอลิกนะครับกรองไฮดรอลิกนะครับต้องเปลี่ยนสำคัญบางคนเนี่ย FC บางคนโทรมาหาผมเนี่ยบางทีซื้อรถมา ใช้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเป็นปีถึงจะเปลี่ยนบางที มันจะหมดอายุก่อนนะครับถ้าไฮดรอลิกร้อนไฮดรอลิกเสื่อมสภาพเนี่ย ไฮดรอลิกก็ร้อนนะครับ เครื่องลงแล้ว ความร้อนเครื่องลง ความร้อนเครื่องลงความร้อนไฮดรอลิกยังร้อนอยู่ รถก็ทำงานอืด ปั๊ม หนักที่ปั๊มแล้วก็หนักที่เครื่องนะครับทำให้รถร้อนได้เหมือนกันนะครับอย่ามองข้ามจุดพวกนี้นะครับ เรื่องความร้อนของเครื่องก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนพัดลมเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยคือรถร้อนพอรถร้อน หม้อน้ำระบายไม่ทันนะครับแล้วก็ส่งผลไปให้ไฮดรอลิกร้อนไฮดรอลิกร้อนส่งผลให้ปั๊มร้อนปั๊ม ร้อน สิ่งแรกที่จะเกิดก็คือรั่วซึมตามจุดต่างๆนะครับรั่วซึมที่ปั๊มที่แพ ซีลกระบอก นะครับ ตัวเนี้ยเกิดสาเหตุหลักๆเลยเกิดจาก ความร้อนของน้ำมันนะครับ เนี่ยถ้าคุย <laughs> แบบนี้นะเรื่องแบบนี้นะมันจะคุยกันยาวบางทีผมทำคลิปหนึ่งอ่ะ10 กว่านาทีเนี่ยไม่พอครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ บางทีเนี่ยตอนเราคุยไปเนี่ยเรายังนึกไม่ออกครับมันคือมันเพิ่มนึกขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ช่วงนี้ <laughs> FC ก็ถามกันมาน้อยนะครับบางทีจะมาถามเฉพาะจุด อย่างดูคลิปไปนะครับเห็นผมเปลี่ยนตรงนู้นเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยน control เปลี่ยนอะไรเนี่ยอย่างเปลี่ยน control มือเนี่ยล่าสุดเนี่ยโทรมากันเยอะมากเลยเรื่องไอ้เปลี่ยน control มือ <laughs> ผมก็บอกแล้วนะว่า คุณต้องไล่ step มาก่อนนะครับไม่ใช่คุณไปเปลี่ยนตรงนั้นถ้าผมบอกให้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแล้วถ้าเปลี่ยนตรงนั้นแล้วมันไม่หายแล้วรถยังร้อนแล้วใช้ไปสักพักรั่วซึม คุณเท่านั้นแหละที่จะเสียตังค์นะคุณก็เสียตังค์อีก อย่างปรับ pressure เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมจำเป็นครับแต่ของผมเนี่ยตั้งแต่เปลี่ยนปั๊มมาใหม่3 ปียังไม่เคยปรับเลย <laughs> แต่ว่า ถ้าผมจะบอกอย่างนี้ถ้า ความร้อนรถเนี่ย ความร้อนน้ำความร้อนเครื่องความร้อนไฮดรอลิกอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะ ปั๊มมันก็แรงของมันอยู่แล้วนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นปั๊มเก่าถ้าปั๊มเก่า เปลี่ยนไส้มาแล้วบ้างก็แรงอัดก็ยังมีอยู่นะครับ คือแต่ละอะไรแต่ละจุดที่เราเปลี่ยนเนี่ยมันต้องมีความเรียกว่าอะไร ความสมควรที่จะเปลี่ยนนะครับถ้ายังใช้ได้อยู่ก็หาเงินไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบเพราะยังไงคุณได้เปลี่ยนแน่ <laughs> หาเงินใช้ไปก่อนไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะเปลี่ยนแต่ว่าที่อยากให้เปลี่ยนอันดับแรกเลยที่เราได้รถมาเนี่ยนะครับก็เป็นพัดลมนะครับใบพัดลม ลมแรงไหมนะครับลมแรงไหมเนี่ย ผมก็เคยบ่นไปนะ <laughs> อย่างลมแรงไหมเนี่ยบางคนบอกแรงครับรถผมลมแรงความร้อนไม่มีปัญหาเฮ้ยไม่มีปัญหาแล้วมันจะมีอาการได้ยังไงนะครับมันต้องมีปัญหาขึ้นมาเพียงแต่เราไม่ได้เอะใจตรงนั้นนะครับแล้วอาการมันก็จะตามมา ถ้า รถร้อนขึ้นมานะครับ ความร้อนไฮดรอลิกร้อนขึ้นมา อาการของความอืดความช้าความโหลดทุกอย่างมันจะรวมกันมาทั้งหมดแต่ถ้าเรา เหมือนเรา เปลี่ยนพัดลมดูแลเรื่องความร้อนให้ลงดูแลเรื่องความร้อนไฮดรอลิกความร้อนเครื่องให้ลง เหมือนเรายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายๆตัวนะครับอย่างพอความร้อนเครื่องลงความร้อนไฮดรอลิกลง ปั๊มเนี่ย ก็จะไม่โหลดนะครับ ปั๊มเนี่ยก็จะไม่โหลดก็จะไม่ทำงานหนัก จุดรั่วซึมต่างๆมันจะน้อยลงนะครับคือจะรั่วเฉพาะ โอลิงมันหมดอายุโอลิงมันแบนถอดมาเปลี่ยนก็จะหาย อย่าง control มือรั่วหยดอยู่หน้ารถเหม็นคุ้งทนความร้อนทนอะไรเนี่ยถ้าเราแก้ตรงนี้ได้ ตัวนี้ก็จะน้อยลงนะครับ โอลิงก็จะน้ำมันก็จะรั่วน้อยลงโอลิงก็จะอายุก็จะยาวขึ้นนะครับไม่กรอบไม่แบน แบนอาจจะหมดอายุแต่กรอบอาจจะหมดอายุแต่ว่าความร้อนของน้ำมันไฮดรอลิกก็ทำให้โอลิง กรอบได้นะครับโอลิงหมดอายุได้เร็วนะครับน้ำมันไฮดรอลิกก็จะเสื่อมสภาพเร็วเพราะว่ามันร้อนครับอุณหภูมิของมันสูงน่าจะ 80-90 หรือเป็น100นะครับสำหรับรถบางคันที่ ร้อนมากๆนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับเรื่อง ความร้อนนะครับเรื่อง ซื้อรถมาต้องดูอะไรนะครับ ก็ มาจบให้ดูสักคลิปหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเผื่อ หลายๆคนก็ อยากจะเปลี่ยนอยากจะทำ ก็ขอให้ไล่เป็น step แล้วกันนะครับ เพราะว่า เงินทองมันก็ไม่ได้หามาง่ายๆเราจะ ซ่อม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 อย่างเดียวแล้วเราจะเอาเงินที่ไหนไปหมุนนะครับ ก็คือว่าทำงานบ้างดูว่าเฮ้ยจับอาการรถว่าเอ้ย มันเป็นยังไงวะ ไอ้ตัวไหนมันควรจะเปลี่ยนก่อนเอ้ยสมควรไหมอะไรไหม นะครับ โทรมาปรึกษากันได้นะครับ โทรมาคุยกันได้ ปรึกษากันได้ แต่ว่า ก็ต้องไปตาม step อย่างจะเปลี่ยนเลยอ่ะ ถ้าคุณมีเงินอ่ะ คุณอยากได้อะไรใหม่ๆ คุณเปลี่ยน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  แต่ของเก่าอ่ะคุณก็ต้องนึกถึงมันว่าเฮ้ย ไอ้หาบางทีบางตัวมันยังใช้ได้อยู่นะเว้ย แต่เราเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ของเก่าอ่ะ จะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่นะครับ เพราะว่า มันติดรถมาเนี่ยมันเป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ บางทีการสึกหรอมันยังน้อยนิด มันยังพอจะใช้ได้ คุมอุณหภูมิ ไฮดรอลิกลงได้นะครับ อุณหภูมิไฮดรอลิกลงได้เนี่ย บางที อะไหล่เก่าของเราก็ใช้ได้ดีนะครับ ใช้ได้ดีกว่าของใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนใหม่แล้วมันจะดีกว่าของเก่านะ มันอาจจะ ของเก่าอ่ะมันทนกว่าอยู่แล้ว ขึ้นชื่อว่าเก่าญี่ปุ่นนะครับ มันทนกว่าอยู่แล้ว ไอ้ของใหม่เราก็รู้กันอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าไฮดรอลิกเราเย็นเนี่ย จะใส่ ของใหม่ของเก่าเนี่ย มันก็เขาเรียกอะไร ความทนทานของมันก็จะไม่ความสึกหรอของมันน้อยไฮดรอลิกมันเย็นน่ะ การสึกหรอของ ชิ้นส่วนต่างๆ อะไรต่างๆนะครับ มันก็จะน้อยลงนะครับ นั่นแหละก็อย่างที่บอก <laughs> โอ้10จะ15นาทีแล้วครับ14นาทีครึ่ง นะ14นาทีครึ่งแล้วนะ เดี๋ยว จบคลิปกันไปก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรก็ฝากเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม ดูกันจนจบนะครับ <laughs> ขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับ สวัสดีครับ